าย ครับต้อย วันนี้ผมพาลุงดำมาด้วยคนหนึ่งเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีท่านประธาน อดีตท่านประธานท่านดรุณนะครับ แล้วก็ท่านประธานท่านใหม่ท่านปริยานะครับ แล้วก็คณะกรรมการบริหาร สหภาพแรงงาน สาขากต2ทุกท่าน น้องๆผู้เกี่ยวข้องทุกท่านในวันนี้ ผมกล้าที่จะบอกว่าผมเรียกน้องๆได้ทุกคนนะแล้วก็ด้วยนะ นะครับ ก็ สิ่งที่อยากจะบอก ในใจลึกๆก็ อาจจะเป็นตรงนี้บ้างแต่วันนี้อาจจะ บอกบ้างเล็กน้อยนะครับก็ รู้สึก ภูมิใจมาถึงวันนี้หรือในงานวันนี้นะทำไมถึงบอกว่าภูมิใจ เพราะมันเป็นเหมือนครอบครัวเหมือนพี่กับน้อง สิ่งอย่างนี้แหละที่ผมอยากจะให้มันเกิดเพราะเราไม่เป็นพิธีการอะไรมากเรามีความสนิทสนมกัน การที่จะอยู่ร่วมกัน มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ผมนั่งในรถมาวันนี้นะก็คุยกับผู้การ ดับสุรีนะซึ่งท่านก็เกษียณพร้อมผมวันนี้แหละแต่ท่านสุขภาพยังดีกว่าผมหน่อยนึงนะครับ ก็ได้คุยว่า องค์กรนี่เราทำอย่างไรเราเป็นห่วงมากๆในเรื่องที่ ทำอย่างไรให้องค์กรมีความรักสามัคคีนะครับตรงนี้ต้องฝากพวกเราช่วยคิดนะครับ ในฐานะที่ผมได้รับเกียรติ เป็นที่ปรึกษาสหภาพแรงงาน มา ตอนที่ผมย้ายเข้าไปอยู่ในกตสนะครับก็ต้องขอบคุณ ครับท่านประธานดรุณและก็กรรมการทุกท่านในสมัยนั้นท่านปริยาก็เป็นรองประธานใช่ไหมครับ ครับแล้วก็น้องๆทุกท่านนะครับก็ได้รับ ความร่วมมือ เราได้ทำงานร่วมกันหลายอย่าง ไม่ว่างานขององค์กร ในระดับ ใหญ่ระดับกพ.หรือในงานในระดับ ของเขตหรืองานในระดับ หน้างานหมายถึงว่าเราดูแลตั้งแต่ระดับการไฟฟ้า ย่อยๆลงไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ ผู้บัญชาบอกมา เราสหภาพแรงงาน เรามีส่วนที่จะ ยื่นมือเข้าไป เอื้อมไปหยิบยื่นให้ ด้วยความ มุ่งมั่น ที่ อยากจะเห็นการขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยมีความรักสามัคคีและเดินไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจนะผมมาอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าในบรรดาของสหภาพแรงงานต่อ2นะครับ ไม่แพ้ของเขตอื่นๆนะที่ผมมอง ด้วยอะไรอย่างที่มองเห็นได้ว่าเรามีความรักสามัคคีกันตลอดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาเราก็สร้างผลงานไว้หลายๆด้านนะโดยเฉพาะเหมือนกับพี่ช่วยเหลือน้อง นะพี่ช่วยเหลือน้องมาตลอด ในทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องงาน ก็ตามในเรื่องของเข้ามา แสดงความเห็นในความคิดร่วมกัน หรือเรื่อง ที่ จำเป็นจะต้องทำในหน้าที่เรื่องเช่นสอบสวนเรื่องต่างๆเหล่านี้ เราก็ พยายามที่จะทำให้ดีสุด ให้รับความเป็นธรรมที่สุด นี่สิ่งที่เราต้องช่วยสร้างนะครับ ซึ่งผมจะพูดเสมอว่า เราอยากจะให้หน่วยงานเล็กๆของเราเนี่ย สภาพแรงงานหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยพยายาม บางคนเนี่ยมองกลับโดยตัวเองไม่ได้สัมผัส ว่า เราไม่มีคุณค่า ผมอยากจะสิ่งที่เราสร้างเนี่ยอยากให้ กลับให้คนเหล่านั้นกลุ่มนั้นคิดใหม่ว่าเราสร้างคุณค่า ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับ ผมเชื่อมั่นเพราะว่าผมทำงานร่วมมาตรงนี้หลายปีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติผมเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในวันนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้สิ่งที่ประทับใจและก็ภูมิใจ ที่ ก่อนนั้นอีกอันหนึ่งซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่ผมเกษียณอายุเนี่ย ผมก็ไม่สบายบ่อยครั้งสุขภาพไม่ค่อยดี เริ่มต้นตั้งแต่วันที่1มิถุนามาเนี่ย เนื่องจากวันที่1มิถุนาเนี่ยก็ บอกว่า วันนั้นก็ไปทำบุญที่ตรังแล้วขับรถมาที่กระบี่ พยายามให้งานแล้วเสร็จเร่งสรุปเรื่องสอบสวนของนายเขานะ ก็พยายามไม่ว่าเอาให้เสร็จไม่ทานข้าวหรอก แต่มันก็ไม่เสร็จบอกว่าไม่ไหวแล้ว สองทุ่มครึ่ง ก็ลงมาทานข้าวที่กระบี่นะครับนั่งๆก็ทานข้าวได้ถ้วยเดียวก็มันเหมือนก็มีหมอกเข้ามาบังตาก็ฟุบตรงนั้นเลยก็ตัวเองก็ไม่รู้สึกตัวพอดีว่าอยู่ใกล้มูลนิธิ นะเขาก็ส่งมูลนิธิได้ทันนะครับ แต่ก็ตัวเองก็สลึมสลือนะครับสิ่งที่ประทับใจและภูมิใจที่มีความรักฉันพี่ฉันน้อง ป้าต้อยลุงรุนแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องน้องๆหลายๆท่านที่ไปนะก็ไปเยี่ยมถึงบ้าน พอดี พอไปที่โรงพยาบาลที่ย้ายโรงพยาบาลไปตรังนะ คุณหมอเขาก็บอกว่า คุณต้องทานยานี้ แล้วผมถามว่าผมเป็นอะไรครับผมเป็นอะไรช่วยอธิบายผมหน่อยผมไม่เข้าใจจริงๆทำไมผมต้องทานยานี้และผมเป็นอะไรบอกให้ผมหน่อยให้ผมไม่เข้าใจ บอกว่าถ้าคุณไม่กินยานี้คุณกลับบ้าน ผมขณะที่นอนอยู่บนเตียงผมมีความรู้สึก แล้วบอกว่าไม่ได้ต้องให้ผู้ป่วย รับว่าต้องทานยานี้ไม่นั้นผมกลัวจะถูกฟ้องว่าคือหมอคำพูดหมอนะผมก็ถือว่าอโหสิกรรมก็ไม่เป็นไรผมก็ออกจาก โรงพยาบาลไปสู่บ้านแล้วก็ท่านประธานดรุณแล้วก็ป้าต้อยแล้วน้องก็ติดต่อมาก็ไปหาที่บ้าน ด้วยความขอบคุณและซึ้งใจจริงๆนะครับในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปหากันในยามที่เวลางานเราก็ทำงานกันเต็มที่นะครับซึ่งผมมั่นใจว่า ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับณวันนี้จัดให้มีวันนี้ขึ้นนะครับโดยส่วนหนึ่งอาจจะติดภารกิจไม่ได้มากันหรืออาจจะมาพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าน้ำอกน้ำใจ อันสูงส่งเหลือเกินที่ทำให้ สิ่งที่ผมลืมไม่ได้นะครับว่าเป็นความคิดของทุกๆท่านร่วมกันว่าประธานใหม่ท่านปริยาและท่านเขาก็ตามหรือว่าน้องทุกคนผมว่าโดยพลังร่วมกันหรือความคิดเห็นร่วมกันที่ทำให้มีวันนี้ทำให้เรามีความสุขนะป้าต้อยนะสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใหญ่โตหรอกครับเป็นน้ำใจที่แสดงออกมาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ แค่นี้ เป็นความภูมิใจที่เราไม่ลืมเลือนแล้วนะครับและผมขอขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณจริงๆขอบคุณด้วยใจขอบคุณครับ เป็นป้าต้อยแล้วนะเป็นคิวป้าต้อยแล้ว
ค่ะป้าต้อยก็
เดี๋ยว ผมจะพูด
ในนามของ สมาชิกสหภาพคนหนึ่งนะคะเข้ามาอยู่สหภาพตั้งแต่เริ่มบรรจุเลยค่ะถ้าถามว่าอยู่ตรงนี้แล้วโอเคไหมโอเคแต่ทุกคนจะต้องเรียนรู้นะคะไม่ใช่มาอยู่เฉยๆนะทุกคนต้องเรียนรู้รู้ระเบียบรู้กฎเกณฑ์นะคะเพราะถ้าคุณไม่สามารถรู้อะไรได้เลยโดยที่คุณมีวุฒิภาวะพร้อมไหมพร้อม แต่ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลคนอื่น นะคะคุณจะอยู่ยากนะคะเพราะณปัจจุบันหน่วยงานเราเป็นหน่วยงานที่โต มากๆหน้าสังคมปัจจุบันเพราะฉะนั้นอย่าดูแลแต่เฉพาะว่าทำงานแค่วันหนึ่งแค่ 8:30 4:30 แล้วกลับบ้านนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนท่านผู้การปรีชาพูดนะคะ อายุแค่นี้มีโรคประจำตัวถามว่าป้าต้อยมีไหมป้าต้อยก็มีนะคะณปัจจุบันป้าต้อยเป็นโรคตับ นะคะจะต้องใช้วิธีการล้างตับใน 2-3 เดือนต่อ1ครั้งถามว่าเป็นนานหรือยังนานแล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องประคองเพื่อให้มันอยู่ได้เพราะถามว่ายังอยากที่จะเสียชีวิตไหมเรายังไม่อยากนะคะแต่ถ้าถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ที่เคยอยู่ในสหภาพตลอดที่อยู่การไฟฟ้า นะคะคุ้มค่านะคะแต่การที่จะทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตคุ้มค่าต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะถามว่าเพื่อนทุกคนช่วยไหมช่วย ไม่ว่าจะเป็นประธานนะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตประธานหรือทุกๆคนที่เป็นสมาชิกหรือเป็นกรรมการนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ท่านผู้การปรีชาพูดเราจะทำอย่างไรให้องค์กรของเราอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้รอดเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะถ้าคุณไม่ดูแลคุณดูแลแต่ตัวเองแต่คุณไม่ดูแลคนรอบข้างมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะสักวันหนึ่ง พอสิ่งเหล่านั้นไม่มีไม่อยู่กับคุณ คุณจะมีความรู้สึกว่าโหยหา เพราะฉะนั้นรีบทำนะคะ ทำอะไรก็ได้ที่ให้มันมีประโยชน์ที่สุดในองค์กรนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว คนที่มีลูก คนที่มีสามีนะคะ คุณจะต้องดูแลเขา คุณอย่ามองว่าสิ่งเหล่านี้ดูแลเมื่อไหร่ก็ได้ คนที่ใกล้ที่สุดต้องดูแลมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคน นะคะ จนมาถึงวันนี้ นะคะ อยู่ได้ในตรงนี้ถามว่าช่วยกันไหมช่วยกัน ต้องหัดดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เราอย่าไปคิดว่าฉันทำเพื่อตัวเอง ฉันทำเพื่อคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ค่ะ คุณจะต้องทำเพื่อคนอื่นด้วย ชีวิตคุณถึงจะมีความสุขขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณลุงดารุณนะครับ มามอบของที่ระลึกให้กับ คุณลุงปรีชาแล้วก็ ประธานของเรามอบให้ป้าต้อยนะครับเชิญครับ หลังจากนี้เดี๋ยวก็มีการเปิดเพลงและมอบดอกไม้ให้กับคุณลุงนะครับก่อนที่จะลงเวทีนะ
เป็นของเล็กๆน้อยๆให้กับ พี่ชายที่แสนดีของเรานะครับ
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็ขอเชิญคุณลุงดารุณนะครับกล่าวอะไรเล็กน้อยนะครับแล้วหลังจากนี้ก็มีการมอบดอกไม้กับป้าต้อยกับลุงปรีชานะเชิญครับคุณลุงครับ
ครับก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับกับพี่ใหญ่ของ น้องๆทุกท่านนะครับเป็นพี่ชายที่แสนดีพี่สาวที่แสนดีกับพวกเราสิ่งหนึ่งที่จะพูดก็คือวันนี้ให้เราระลึกถึง ผู้พันเรานะครับน้าจอดแม้ว่าวันนี้มีภารกิจไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นวันนี้ผมเชื่อว่า ใจแกก็อยู่กับพวกเราที่นี่นะครับ แม้ว่าไม่อยากจะไป เพราะว่าการไปต้องประกันเงิน 800,000 นะครับแกไม่อยากจะไปแกอยากให้ผมหรือใครก็ได้ไปแทนก็ไม่ยอม สุดท้ายก็ต้องยืมเงินสหภาพไปนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเลื่อนงานไปได้เพราะว่าภารกิจมากมายก็แจ้งพวกเราว่าวันนี้ไม่ว่าตัวไม่อยู่ก็น่าจะส่งใจไปอยู่ที่นี่กับพวกเรานะครับ อยู่ สหภาพมานาน ด้วยความเป็นคนที่ รับการเอาเปรียบ ไม่ได้ เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยพี่สอนชัยอะไรโน้นนะครับก็อยู่มาตลอด จนกระทั่งพัฒนา การมาจนเป็นกรรมการชุดใหญ่ ยิ่งเทพ ได้พี่ชายเราเป็นที่ปรึกษา ทำให้การทำงานของสาขาได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น การทำงานทุกครั้ง พี่ต้อย ให้ความร่วมมือเต็มที่หัวใจเต็มร้อยทุกครั้งเช่นกันไม่ว่ามี ภารกิจอะไรของสหภาพ ทุกครั้งไม่เคยขาดนะครับไปทุกครั้ง สมัยที่เราประท้วง ปี 47 ก็ไปตลอดนะครับประชุมสหภาพประชุมสารพัดประชุมหรือมีกิจกรรมอะไรพี่ก็จะไปตลอด แต่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่อง การขออนุมัติการไปการอะไรตรงนี้ยุ่งยากมากจนกระทั่งพอ พี่ชายของเราเข้าไปอยู่ในเขตเราก็ได้โอกาสให้เป็นที่ปรึกษาเพื่อจะ หล่อลื่นพวกนี้ให้มันราบรื่นมากยิ่งขึ้นก็ทำงานได้ดีมาตลอดนะครับ แต่นอกจาก ราบรื่นในการขออนุมัติและขอความร่วมไม้ร่วมมือทางด้านเอกสารนะครับ มาทางด้าน มาร่วมประชุมกับเราในฐานะที่ปรึกษาให้คำแนะนำ การสอบสวน สมาชิกของพวกเราทุกครั้ง นะครับได้พี่ชายเราช่วยเหลือตลอดนะครับ เราไม่อาจจะไปบอกพรรคพวกเราได้ว่าเราช่วยยังไง แต่ว่าทุกครั้งที่มีการสอบสวน สำนวนแทนที่จะแข็งเป๊กมันจะไม่แข็งนะครับจะ นิ่มนวลและก็จะช่วยเหลือกันมาตลอด องค์กรสหภาพ ไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านของ ผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจริงๆก็คือลูกจ้าง ใน บันทึก พรบแรงงานปี 43 นะครับแต่เขาอุปโลกให้เป็นผู้บังคับบัญชาเนื่องจากเป็นผู้บริหารระดับสูงของเราเป็นผู้ ปฏิบัติระดับล่าง เพื่อเป็นการต่อรองก็ให้มีองค์กรองค์กรหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าสหภาพก็เป็นตัวนี้นะครับต่างคนต่างทำหน้าที่กัน แต่ใน ประเทศไทยไม่มีองค์กรไหนที่ ความสัมพันธ์ของ แรงงานสัมพันธ์ของระหว่างผู้บริหารกับลูกจ้างดีเท่านะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราดีที่สุดครับ เป็นที่ ชื่นชมเป็นที่ยกย่องของ กระทรวงแรงงานมาตลอดทุกครั้งการดำเนินงานของสหภาพแรงงานเองก็เหมือนกัน การรายงานการทำงบดุลการทำสารพัด ของเราทำเต็มรูปแบบและทำตามกฎหมายทุกครั้งนะครับ วันนี้ พี่ของเราทั้งสอง ทำงานมาจนถึงวาระสุดท้ายที่จะต้องเกษียณออกจากหน่วยงานของพวกเราไป วันนี้ เรามีโอกาสดี ที่จะได้เลี้ยงเป็นการขอบคุณเล็กๆน้อยๆจากพวกเรา มันเล็กน้อยเหลือเกินที่เราจะตอบแทนให้ได้นะครับ แต่ก็เป็นการแสดงออกชนิดหนึ่งที่เราทำกันในสังคมของพวกเรานะครับ เราไม่ได้มีเงินมากมาย เราแต่ละคนก็ยังลำบาก แต่เต็มใจที่จะ ทำและก็แสดงความออกถึงความ ระลึกดีๆนะ หลังจากนี้ไปพี่จะเห็นว่าพวกเรายังรักรังเคารพ พวกพี่เหมือนเดิม เราจะไม่เหมือนหน่วยงานองค์กรอื่นนะครับนี่คือความเป็นพี่น้องของพวกเราทุกคน ขอให้พี่ มีอายุมั่นขวัญยืน เป็น ก็ยังต้องเป็นที่พึ่งของพวกเรากันพอนะครับเพราะว่าความเป็นพี่เป็นน้องของพวกเราในสังคมไทยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ท่านประธานนะคะจะมีของที่ระลึกให้กับคุณลุงคุณป้าด้วยค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้ แป๊บหนึ่ง วันนี้เนี่ย <coughs> ทางกรุงเทพโทรมา ผมมีเขานัดผมกรุงเทพนะ ทางกรุงเทพเชิญไปประชุมผมรับเรื่องนานแล้วนะผมบอกผมไม่ได้ไปติดภารกิจที่นี่
ภารกิจที่นี่เป็นภารกิจที่ทุกคนต้องแบบ เป็นความทรงจำเลยนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เชิญนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ขอมอบดอกไม้นะครับเชิญมาจับดอกไม้และมอบให้กับคุณลุงคุณป้าเพื่อด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพ เชิญนะครับเชิญนะครับ
เดี๋ยวใครมาช่วยถือของให้
นะครับ จะมอบดอกไม้นะฮะเชิญนะครับ
ครับ
เวียนทางซ้ายขึ้นลงทางขวานะครับ ขึ้นซ้ายลงขวานะครับ ด้วยความรักและความเคารพนะครับกับคุณป้าคุณลุงทั้งสองท่านนะครับ คุณป้าต้อยนะครับคุณลุงปรีชานะครับด้วยความรักและเคารพอย่างยิ่ง ใครมีอะไรจะมอบก็มอบได้เลยนะครับใส่มือใส่แขนใส่อะไรได้เลยนะครับตอนนี้ คุณป้าคุณลุง ด้วยความปลาบปลื้มนะฮะ
จ้าก็คิดถึง จ้าคิดถึงอยู่แล้ว
ไปลงก่อนเลย
เอาไปทำไปอร่อย นะคะ
ด้วยความขอบคุณ
ค่ะ เอาบอกว่าทีหลังไอ้ยา
พี่สินทำอะไรคะพี่สินได้เกิน2หรือเปล่าคะ
ได้เปรียบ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  ค่ะ
ได้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
ค่ะนี่ก็ทางสหภาพนะคะก็ขอ
จ้าจ้า
เป็นตัวแทนนะคะมอบน้อง
มีอะไรอยากคุยได้นะคะในความที่เนี่ยอะไรมาคุยได้น้องวางนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลย
งานครั้งนี้นะคะก็เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ของสหภาพเรานะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอบคุณมาก ไม่ได้กดผู้ชายกดผู้หญิงเต้น ได้ เอาไปที่เกียรติขอบคุณนะ ได้ขอบคุณมาขอบคุณมาทุกคนเลย น้องกวางน้องกวางยังอยู่มีอะไรคุยกับน้องกวางได้นะ โอเคนะ สุขภาพแข็งขอบคุณนะ ขอบคุณมา มากัน ได้ได้ นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มากแน่นอน มีอะไรคุยได้นะ เอาได้ได้ได้เอามานะจบให้จบเอาสายจบตีได้เอาจบตีจบตีเอาจบตีจบตีจบตีเอาจบตีจบตี
ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ
เอาได้ได้ขอบคุณนะคะ เอาได้ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
เดี๋ยวเรียนเชิญผู้จัดการนะคะกับป้าต้อยร้องเพลงคู่กันไหมคะหรือเพลงเดี่ยวก่อนคะ เป็นเพลงคู่หรือเพลงเดี่ยวคะ
การร้อง
ให้ผู้การร้องนะคะ
ก็ได้จับเนื้อไม่ค่อย
ไปดูจอใกล้เดี๋ยวมองไม่เห็น
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวให้ผู้การ
ใครยังไม่ได้ดีมั้ย เดี๋ยวไม่ต้องยืนแบ็คกราวให้
ได้ค่ะได้ค่ะใครจะมาเป็นรีวิวให้กับผู้จัดการก็ได้นะคะเดี๋ยวผู้จัดการจะร้องเพลงนะคะ
เอาไปช่วยร้องได้ไหม ไอ้แน่นอนช่วยมาเป็น background ให้ผู้การหน่อย
ไม่ต้องไปนะ ทำไมพวกนี้เนี่ย